เดี๋ยวลองเลี้ยงกาแฟวันนี้เลี้ยงจะทานอะไร
ไม่แน่ใจว่าเน้นความสนุกหรือความอร่อย
หนูว่ากาแฟอะไรดีมีอาร์เตอร์มีอะไรบ้างไหมอุ้ยเอานี้ไหม
เอาเอาเอา
โนเอาไหนเอาอันซ้ายอันขวา อันนี้น่าจะเป็นนมธรรมดานี่น่าจะเป็นโอ๊ตนะลองดู
เอาเอาโอ๊ตค่ะโอ๊ต
Add to cart นะ
นี่ มีคนเลี้ยงกาแฟ
View check out โอเคนะ check out จ่ายแล้วค่ะ จ่ายโดยใช้โทรศัพท์มือถือ
โอเค อ๋อโอเค work work
คนนี้โอเคละ เราก็จะได้
นี่เป็น QR อย่างนี้
receipt มา QR code แล้วก็เดี๋ยวรอเขาทำเสร็จ
อืม
แล้วเราก็จะสแกนเพื่อรับของ เพราะว่าไม่งั้นต่างคนต่างมาทุกคนจะอาจจะไปเอาแก้วที่เราสั่งได้ไม่ได้เดี๋ยวผิดคน
อ๋อสแกนอีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm ว่าของเรา
ใช่ แล้วเขาก็ถือว่าใน system เขารับรู้แล้วว่าส่งมอบเรียบร้อย
อืม
ตู้อยู่ข้างใน
อะไรนะคะ machine มีสี่ตู้
ใช่ค่ะ มีสี่ตู้นะ
อ๋อนี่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 